สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ กับชวนกินให้หิวตามนะครับผม วันนี้เมนู มีอะไรบ้างนะครับผม
มี นี่ค่ะ
อันนี้
อะไรอ่ะ ก้อยหอยเชอรี่ค่ะ
ก้อยหอย นะครับ อันนี้ผมทำเองเลยครับผม
เธอบอก นี่ค่ะ
ก้อยหอย
อันนี้ก็จะเป็น ยกไม่ได้นะคะ ร้อน ต้มยำเครื่องในเนื้อค่ะ เครื่องในวัวค่ะ จะมีม้าม มีปอด มี อะไรที่เป็นน้ำหนามมันอยู่ในปากอะ อันนี้ก็จะเป็นนึ่งปลานะคะ ปลานิลนึ่งที่เหลือค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแจ่วมะเขือเทศเหมือนเดิมนะคะ ผักก็จะมีใบมะตูมแขกกับบุ้งนาผักกาดขาวกะหล่ำปีเหมือนเดิมค่ะ
ครับผลไม้ก็มีเงาะ
มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ข้าวร้อนๆข้าวร้อนๆควันขึ้นเหมือนเดิมค่ะ
นะครับเพื่อนๆครับผมมากินข้าวด้วยกันครับ
มาด้วยค่ะ มากินข้าวน้ำกันค่ะ ทุกคนค่ะ
ขออนุญาตคลุกอีกรอบนึงนะครับ
ของหนูมีมะระหน่อยหนึ่งจ้ะ
มัน โดนแอร์แล้วมันสีแห้งๆนะครับ
โอ้ย เขาหอนแห้งค่ะ
ขอบใจจ้ะ
เขาหอนแห้ง เขากินหอนๆจ้ะจังแซ่บ ต้มยำเครื่องในเนี่ยแซ่บๆจ้ะเครื่องใน เนื้อเครื่องในวัวจ้ะ ซื้อเข้ามาจ้ะ ซื้อมาแล้วเขาเลือกได้เนาะจ้ะว่าเขาสิเอาหยังเขาก็เลือกใส่เลือกให้เขาชั่งจ้ะ เนี่ย มีหมังมีปากน้ำมันบ่ค่ะเนี่ยแซ่บๆ เนี่ย แซ่บๆจะมีแต่เครื่องใน หั่นไม่ขาด
เนี่ยไม่รู้เพื่อนๆเรียกอะไรที่ว่ามันมีน้ำหนาม นะครับ เราเรียกอะไรดีลิ้นหรือเปล่าฮะใช่ลิ้นไหม
แซ่บเนาะ
ลองไหม ลองดู น่าจะเป็นลิ้นเปล่า
ต้มไปเปื่อยแซ่บๆค่ะ เนี่ยเป็นน้ำหนามอีหยัง ปากน้ำมันมาจ้ะ มาละ
จ้ะ
ก้อยหอยจ้ะ หัวมันใหญ่ถึง หอยบ่ต้องหั่นบ่ต้องซอยแบบเป็นหัวใหญ่มันแซ่บ แล้วกันได้หยังเนาะกินข้าวน่ะ แจ่วน่ะอุ้ย อืม ฮะ
สอนต่อ
อืม เอาช้อนตักเอาจ้ะ ต้มอร่อย ปอดมันจ้ะ หนูพากินหลายอยู่สิเป็นคน อีสานเหมือนหนูล่ะ ใบมะตูมแถวนะ
เอามา อันนี้เหรอ
มันร้อนอยู่เนี่ย
ลอง ลองเนี่ยอียาน้ำหนามเนี่ย เป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวลองกินดู
มันสิกึด
อืม เขาว่าน่าจะเป็นลิ้นนะ ลิ้นวัว
อืม ลิ้นไม่มีหนาม
เนาะ อ่ะ ลองตอบคอมเมนต์มานะครับผมว่ามันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนูเห็น เพื่อนๆเพิ่นกินบางช่องจ้ะ เพิ่นว่าปากหนาม อันนี้ก็จะเป็น อีหยังจ้ะคือผ้าขี้ริ้วน่ะเป็น คันไทนาบ่จ้ะหรือมันหยัง
<laughs>
ใหญ่ไปปะ
กินได้
หัวบักใหญ่เหมือนกัน อืม ข้าวโดนน้ำหมด แจ่วมะเขือเทศจะแซ่บคือเก่าล่ะ อร่อยนะ
อืม
หนูมากินเนี่ย หมามันแบบมันๆเลย มาเด้อค่ะไปบ่ทันได้กินมาเด้อค่ะ ไปอีกหิวก็มาอีกจ้ะ อืม
หอยตัวบักใหญ่เลย
อืม อืม หอยโข่งหรือหอย เชอรี่จ้ะ เดี๋ยวใส่ตำบักหุ่งจ้ะ พอแล้ว เนี่ยอันนี้อร่อย แต่มันน่าอร่อย แต่อร่อยอ่ะ อืม ร้อน เนี่ยตัวเองลองกินนี่
กินแล้วกินแล้ว
ดูยัง
กินแล้ว คันแทนา
หมา
มาไม่เกิดแล้ว
ที่ตัวเองกิน มันจะเป็นคันเทนา
อืม คันแทนา
เสียงถ้วยกระแทกกัน
อร่อยมากเลยทุกคน
ไม่รู้จะกินอะไรเนาะ
มัน
มีแต่อร่อยหมดเลย
เป็นมีแนวอร่อยอร่อย เคยกินซุปน้องวัวไหมผมยังไม่เคยกินเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะลองหามากินดู
อืม เห็นแต่เพิ่นถ้าเจ้าเพิ่นกินเนาะจ้ะเป็นตาแสบแต่หนูบ่กล้ากินหรอกนะ หวานหวานจังเงาะ โล25 บาท พอแล้ว พอ แล้วก็ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ
ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะที่เขามาเป็นกำลังใจให้หนูสองคนค่ะยังไงก็ขอบคุณหลายๆค่ะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้ด้วยค่ะติดตามกันไปตลอดเนาะค่ะเขามากินเขาน้ำกันดูๆเลยค่ะ ค่ะ
ครับผมก็อย่างที่แฟนบอกนะครับผม ฝากติดตามเราด้วยนะครับผม เรื่อยๆรอดูนะครับว่าเราสองคนจะชวนกินอะไรให้หิวตามอีกนะครับในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ